โอ้ทำไมมันน่ารักขนาดนี้ครับเนี่ย
ขนมของฝากของฝาก
อ๋อ
กุ้งแห้ง กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งถุงละหกร้อยห้าสิบ
ทุเรียนอบกรอบ สองร้อยหกสิบ นะครับ
สองร้อยหกสิบนะ
ถุงเล็ก
เอ่อสิบปีนี้ปีที่สี่สิบแล้วค่ะ
อ๋อ
ป้ายร้านเลยพูนทรัพย์เลยนะครับ
ค่ะอยู่ใกล้ธนาคารกรุงเทพ
คูณซับ ปลาใจดีนะ
มี มีอะไรขายบ้างครับ บอกนิดนึงอะไร
ขายไม่แพงขายของฝากของทะเล
สวัสดีครับพวกเราสองคนเอกกับชาญกับรายการ
สวัสดี พาไปคุย
ลุยไปทั่วนะครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดหนองมนชลบุรีนะครับ
อ่านะฮะ
เราพามาดูว่ามีอะไรขายกันบ้าง
อ่าเราจะหาของกิน
คุณชาญตั้งใจจะซื้ออะไรนะครับ
ปลาหมึกครับปลาหมึกกรอบ
อ่า เดี๋ยวเราไปดูซิว่าปลาหมึกกรอบเป็นยังไง
ชอบ
หน้าตาเป็นยังไง
อืมนะฮะข้าวหลามเลยครับอ่าข้าวหลามครับ
ข้าวหลามก็มี นี่ปลาหมึกเยอะมากเลยเนี่ย
อืม ปลาหมึก
มีหลายแบบด้วย
อ่าสุภาพรนะฮะ
เอ๊ะนี่ปลาสิปลา อ๋อ ปลาอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้อ่ะ
ถุงละหนึ่งร้อย ปลาหมึกนะครับปลาหมึกเดี๋ยวเราค่อยมาดูปลาหมึกกัน
นี่ปลาหมึกปลาหมึกเยอะมากครับ
โอ้ทำไมมันน่ารักขนาดนี้ครับเนี่ย
ขนมของฝากของฝาก
อ๋อ
แล้วก็มีข้าวหลาม
ข้าวหลามช็อตนะครับมีข้าวหลามช็อตนะฮะ
เยอะมาก อืม อันนี้ลูกชิด กุ้งแห้ง กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งถุงละหกร้อยห้าสิบ
ทุเรียนอบกรอบ สองร้อยหกสิบ นะครับ
สองร้อยหกสิบนะ
ถุงเล็ก ถุงใหญ่ หกร้อยห้าสิบ
อ่านี่ก็ขนมหวานต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยกล้วยกวน
ใช่ ส่วนมากจะเป็นปลาหมึกนะ เนี่ย เยอะมากเลยอ่ะ
ปลาหมึกใช่ใช่ปลาหมึก
ทั้งแบบเป็นแบบกรอบแบบไม่กรอบแบบ
อ๋อนี่ห่อละร้อย
ใช่
อันนี้ห่อละร้อยร้อยหมดเลยใช่ไหมเนี่ยอ๋อสองร้อยโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าวันนี้เป็น
ร้อยยี่ ข้าวหลามก็ค่อนข้างเยอะ
วันพุธนะวันพุธคนก็เบาๆเวลา
ใช่ ไม่ใช่วันหยุดเนาะ
เวลาประมาณเที่ยง
ใช่ เมื่อวานเราผ่านตอนเย็นก็เงียบๆอยู่เนาะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่รู้เป็นยังไง
ใช่คนก็กลับไปหมดแล้ว
ใช่
ลองวีคเอนด์หมดแล้วนะครับ
มีเบี้ยด้วยนี่ คุณชายรู้จักเบี้ยไหม
ไหนครับ
นี่ห้อยอยู่เนี่ย
อ๋อเบี้ยแก้หรือเปล่าครับเนี่ย
เบี้ย เบี้ยเฉยๆนี่นะ
เบี้ยมันคือหอยใช่ไหม
ใช่ หอยเบี้ย
หอยเบี้ยสวยสวยอันนี้ก็
กุ้งฝอยกุ้งแห้ง
ร้อยยี่สิบ
ใส่ก๋วยเตี๋ยวดีนะ
นี่ครับเผ็ดมากเผ็ดมากอันนี้เผ็ดมาก <laughs> ปลาเต็มไปหมดเลย
กุ้งแห้งตัวใหญ่นะเนี่ย
นี่หมึกกระตอย
ปลาหมึก อืม
ของสองร้อยห้าสิบโอ้รถกระหน่ำครับร้านครับแม่นิ่มนวลนะฮะมาซื้อกันได้
อืม ใช่
อ่าปลาทูปลาอะไรปลาทูปลาอินทรี
ปลาอินทรีอันนี้ปลาอินทรีใช่ไหมใช่ไหม ใช่นี่ปลาทูมัน
ร้อยห้าสิบ
ปลาทูมันนี่เหมือนแม่กลองไหม
อืมก็ไม่รู้เหมือนกัน
หรือมาจากแม่กลองก็ไม่รู้ น่าจะมาจากแม่กลองอะ
<laughs> ไม่ตกแถวนี้เหรอครับ
ไม่รู้
ทำไมต้องแม่กลองนี่ทะเลเพียบเหมือนกัน
นี่ปลาอินทรีนะ
ครับ
ปลาหมึกเยอะจริง
น่ากินมากเลยอันนี้
อืม
ครับผม
ปลาหมึกเยอะมากครับคุณชาญ
เยอะมากครับ นี่คือหอยจ้อครับ ปูปูจ๋าปูจ๋า
นี่อันนี้ก็ปลาหมึกใช่ไหม
ปลาหมึกปลาหมึก
เชอรี่
เขาก็ขายเป็นกิโลกิโลเนาะให้ตักเออเต็มที่เลย
ใช่
อันนี้ก็ทอฟงทอฟฟี่นะ
อันนี้ลูกอม พ่ออมไม่ได้นะครับให้ลูกอมอย่างเดียว
อ่าก็
เอ๊ะอันนี้เหมือนในบิ๊กซีโลตัสนะเนี่ย
เอส บี เหรอครับ
ใช่
จะกินหมดแล้วก็พออย่างนี้นะครับเนี่ย อ๋อเอฟเอฟ
ห่อใหญ่มาก
ก็มี
ปลาหมึกเยอะอยู่นะ
คุณเอกจะดูอะไรไหมครับเนี่ยหรือว่า
ไหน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 แบบแบบไหนนะที่ที่บอกว่าคุณชาญสนใจคือแบบไหนนะ
อ๋อกรอบๆฮะเดี๋ยว
อ๋อที่เป็นแบบไอ้นี่ใช่ไหมคล้ายๆอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ อ๋ออันนี้เป็นทาโร่น่าประมาณนี้แหละครับเนี่ย
อ๋อ
นี่ ชอบแบบนี้
เออเอออ๋ออันนี้นี่เอง
โอเค
คล้ายๆนี่ใช่ไหมสวิตตี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับเวตตี้มันจะนิ่มๆไง อันนี้กรอบ
อ๋อ อันนี้ก็ปลากรอบ
ๆอ่า โอเคเอาแค่ท่อนเดียวก็พอนะเราดูว่าท่อนเดียว
ปลาเส้น อ่าใช่ก็ใครมาชลบุรีนะก็เนี่ยมันจะอยู่โซนเนี้ยตลาดหนองมน
ราคาประมาณนี้แหละ อืม
ก็จะมีร้านติดติดกันเลยทุกร้านขายเหมือนกันหมดก็ลองเลือกกันดูว่าชอบแบบไหนนะครับ
ใช่ ใช่นะครับ
ก็จอดรถหน้าร้านได้เลยวันนี้ก็รถว่างๆเลยนะครับ
อืมมากันได้นะ
ไม่ค่อยมีใครจอดมากจอดสะดวกสบาย
หนอง หนองมนน่าเดิน
ก็ลองแวะมาดูนะครับทุกร้านมีอาหารทะเลปลาหมึกปลานู่นนี่นั่นของฝากเยอะแยะเลยอย่าลืมกดติดตามไว้ดูคลิปอื่นของเรากันด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีคร
ไปก่อนสวัสดีคัรับ
บ
เอาวันนี้เราก็จัดแล้วนะนี่เลยนะป้าลดให้นะนี่ร้านอะไรเนี่ย
นี่ นี่ถุงเบ้อเร่อเลย
ร้าน
คูณซับ
มาเที่ยวหนองมนเยอะๆ
อ่า นี่นะครับ
อา
มาอุดหนุน่แม่ค้าหนองมน
ร้านคูณทรัพย์
ป้าขายมานานยังร้านเนี้ยครับ
เอ่อสิบ ปีนี้ปีที่สี่สิบแล้วค่ะ
อ๋อนะฮะ
ร้านอยู่ตรงไหนครับบอกนิดนึงถ้ามา
ร้านตรงไหนครับเนี่ย
ร้านอยู่ตรงใกล้ๆธนาคารกรุงเทพ
ถ้า อ่า
อ่าหาง่ายๆเลยนะ
ตลาดหนองมนสุขุมวิท
มามา
ถนนสุขุมวิทหนอง
เส้นหลักเลย
มองมองดูป้ายร้านเลยคูณทรัพย์เลยนะครับ
มน อ่าอยู่ใกล้ธนาคารกรุงเทพ
คูณซับ ป้าใจดีนะ
มี มีอะไรขายบ้างครับบอกนิดนึงอะไร
ขายไม่แพงขายของฝากของทะเล มีข้าวหลามมีขนมจากมีทุกอย่าง
ทุกอย่างเนาะ
เจ้าปูก็มีข้างๆเนี่ย
อ่
อ๋
ข้างๆร้านป้าก็
า
อ
มี
แล้วก็เปิดถึงกี่โมงครับ
อ่าช่วงเช้าแปดโมงแปดโมงครึ่ง จนถึงประมาณ ทุ่มครึ่งวันธรรมดานะถ้าถ้าถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณ
อ๋อ
สองทุ่มครึ่ง
อ๋อก็มาอุดหนุนกันได้เลยเนาะ
ค่ะถ้าดึกกว่านั้นก็ไม่ไหวเพราะอายุมากแล้ว
นี่ร้าน นี่ดูดูนี่เราเราอุดหนุนกัน
นี่จัดถุงใหญ่เลย
อายุเยอะแล้วอายุเยอะ
ขนาดนี้นะครับ
ป้าใจดีป้าใจดี
นะเราลดให้ได้ชิมได้ด้วยเนาะมาชิมกัน
ค่ะ ตาชิม
อ่
ก่อน
ได้
า
อ่า
ของดีไม่ดีก็เพราะว่าอร่อยไม่อร่อยก็พูดกันได้ไม่ว่า
อ่าอร่อยแน่นอนเราชิมแล้วเนาะ
อ่า
ค่ะ
คุณชาญชิมแล้วก็อย่าลืมนะครับมาแวะมาที่หนองมนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ชมคลิปอื่นๆของเรากันด้วยนะครับสวัสดีครับ
อ่า อ่า อ่าสวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบายครับ